สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้ถามได้จัญต้องบอกก่อนว่าสำหรับแฟนๆที่ติดตามประจำจะสังเกตว่าผมจะพูดคุยกับนักโทษในเรือนจำแต่ว่าช่วงเวลานี้สัก สามสี่ เดือนนี้ขออนุญาตที่จะคุยเรื่องอื่นนะครับ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งเป็นพระที่โด่งดังมาก ท่านมีฉายาว่าพระปีนเสาวันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของท่านนะครับ
อ่า
นมัสการครับพระปีนเสาครับ
อ่าสาธุ <laughs>
หลายวันก่อนเนี่ยทางรายการมีการนำเอาคลิปเก่าของหลวงพ่อที่เกี่ยวกับหลวงพ่อเนี่ยได้ไปบิณฑบาตแล้วก็มีการขับรถตอนนี้หลวงพ่อยังขับรถอยู่เปล่า
ไม่ได้ขับไม่ได้ขับ
เอาแล้วรถล่ะ
ไม่ได้มี
เอาแล้วรถคันที่มันเป็นข่าวอ่ะที่ขับรถมารถใคร
รถโยมเขา
รถโยมแล้วตอนนี้คือโยมไปแล้ว
ก็รถโยมเขาไม่ใช่รถพระ
แล้วหลวงพ่อเอารถคันนั้นมาขับได้ไงอ่ะ
คันไหน
มันคันที่อยู่ในคลิปอะที่หลวงพ่อเอาไปขับรถไปบิณฑบาตอ่ะ
ก็เขาให้มาขับ
ให้ยืม
ใช่
กี่วัน
ก็ให้มาใช้อ่ะ
แล้วตอนนี้รถคันนั้นอยู่ไหน
มาไม่มีรถเป็นของตัวมาไม่มีรถเป็นของตัวเองหรอก
แล้วตอนนี้รถอยู่ไหน
ก็โยมเขาก็คืนไปหมดแล้วรถโยมเขาก็บอกแล้วไง
ตอนนี้ อ๋อแสดงว่าตอนนี้หลวงพ่อไม่มีรถใช้แล้วแล้วถ้าเกิดโยมเขาเอารถมาให้หลวงพ่อใช้หลวงพ่อจะใช้อีกไหม
ก็ใช้
อ้าวแล้วคนเขาติว่าพระไม่ควรขับรถหลวงพ่อไม่ได้ฝากกันเลยเหรอ
ก็ตามความจำเป็นตามความจำเป็น
อืมแสดงว่าที่ใช้ขับรถคือความความจำเป็นไม่ได้ขับไปเที่ยวเอาว่าง่าย
ใช่
ๆโอเคทีนี้มีคำถามต้องถามหลวงพ่ออีกหลายๆเรื่องเรื่องต่อมาคือหลวงพ่อออกหลายรายการเนี่ยแล้วพูดคำว่าธรรมะคืออะไรตกลงธรรมะคืออะไรฮะหลวงพ่อ
ก็ก็เคยตอบไปแล้วรายการท็อปนิวก็ตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากอยากฟังอีกรอบ
คือ คือธรรมะเนี่ยว่าโดยรวมเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกมันตอบควบครอบคลุมทั้งเรื่องรูปธรรมนามธรรมนั่นก็หมายความว่าธรรมะก็ว่าโดยธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่เป็นไปในทุกสรรพสิ่งภายใต้กฎแห่งความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราเข้าใจตามนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นทุกอย่างเป็นธรรมะพูดทุกอย่างเป็นธรรมะนะคิดทุกอย่างเป็นธรรมะนะอยู่ที่สุขหรือทุกข์นะเข้าใจไม่เข้าใจแค่นั้นแหละ
ครับ โอเครับทราบฮะทีนี้หลวงพ่อถามหลวงพ่อนิดนึงหลวงพ่อได้ติดตามข่าวของคดีของคุณแตงโมไหม
ติดตามนิดหน่อยห่างๆ
หลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงเรื่องคดีของคุณแตงโม
เออมันก็ ไม่จบไม่สิ้นเนาะ อืม แน่แน่นอนนะฮะทุกฝ่ายก็ ใช้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะใครทำกรรมไว้กรรมใดไว้ก็ควรได้รับผลแห่งกรรมนั้นแหละ
หลวงพ่อคิดว่า เอ่อ แตงโมจะตกเรือได้ด้วยอุบัติเหตุหรือว่าด้วยฆาตกรรม
อาตมาไม่ชอบมองอะไรโดยยังไม่ได้ข้อสรุปนะก็ก็ให้เขาพิสูจน์กันไปให้ถึงที่สุดนั่นแหละ <laughs> นะฮะตามกระแสข่าวสังคมไปก่อน
เออ หลวงพ่อตอบดีนะคะ คือยังไม่สรุปต้องรอหลักฐานให้มันชัดเจนก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้หลวงพ่อยัง
อ่า
หลวงพ่อยังไม่อยากเป็นผู้พิพากษา
เออ
ใช่ไหม
สถานการณ์ดูว่ามันยังพลิกไปพลิกมาอยู่
หล หลวงพ่อให้ เอ่อ ธรรมะกับผู้ชมนิดหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามัน มันสรุปว่าเป็นการฆาตกรรมเนี่ย หลวงพ่อคิดว่าการที่ฆาตกรรมคนหรือว่าการทำให้คนเนี่ยถึงแก่ชีวิตเนี่ย หลวงพ่อคิดว่ามันเป็นบาปขนาดไหนอะครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นบาปหนักแหละเพราะว่า คนเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถทำคุณประโยชน์ได้มากสุดสูงสุดใช่ไหมถ้าเป็น สามารถที่จะยิ่งเป็นดารงดาราเนี่ยเขาก็จะทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้มากบาปมันก็หนักนะฮะกระแสสังคมติดตามจิตทุกดวงนะฮะก็ก็ติดตามคาดหวังผล ในการที่จะเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษนะฮะ นะทุกคนก็จดจ่อจดจ้องว่าถ้าทำผิดจริงฆาตกรรมจริงเขาก็ก็ควรจะได้รับโทษ ตามโทษานุโทษนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำ สมมุติว่าถ้าเป็นการฆาตกรรมจริงๆ คนที่ทำผิดเนี่ยก็ควรจะรับการลงโทษ แล้วในทางของพุทธศาสนาเนี่ย กรรมที่เขาทำเนี่ยที่หลวงพ่อบอกว่ามันหนัก เพราะว่าเขาเป็นดาราที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนเนี่ย ตายไปเขาจะอยู่ตรงไหนครับคุณหลวงพ่อ
อันนี้เป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องของ
ตายไปเขาจะอยู่ใน
จิต จิตจิตสุดท้ายของเขาน่ะนะนะเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายของเขาเอ่อ ก็อยู่ที่บุญนะฮะความดีนะฮะของคนที่ทำนั้นน่ะในจิตสุดท้ายของเขาคิดถึงอะไร นะฮะเขามีบุญญาบารมีมากน้อยแค่ไหนบาปนั้นก็ไม่สามารถส่งผลได้แต่ถ้าจิต จิตเขา เศร้าหมองจิตเขาขุ่นมัวจิตเขา ทุกข์นะฮะกรรมกรรมที่ ไปกระทำต่อคนอื่นก็ย่อมมีผลนะฮะฉุดให้เขาลงนรกนะฮะไปชดใช้กรรมในนรกได้
ขอตบมือให้กับหลวงพ่อปีนเสานะครับ นานๆเราจะได้ฟังเรื่องราวที่เป็นสาระจากหลวงพ่อปีนเสา เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่าหลวงพ่อปีนเสาเนี่ยท่านก็ศึกษาธรรมะในทางปริยัติแล้วก็ในทางปฏิบัติมา ผมพูดถูกไหมคะว่าหลวงพ่อฝึกทั้งปริยัติและปฏิบัติ
เจนวัน
หลวงพ่อปริยัติที่หลวงพ่อเรียนถึงปริญญาที่เท่าไหร่อะครับพอจะบอกได้ไหมครับ
มาจบนักธรรมเอกในหลักธรรมของพุทธศาสนาก็ถือว่าสูงสุดแล้วในในหลักสูตรนะเรียนพุทธศาสนา
ครับ แล้วเอ่อหลวง
ส่วนปริญญาเก้าประโยคมันเป็นเป็นการเรียนฉีกไปอีกแนวหนึ่งก็เป็นเรื่องเรื่องของการเรียนแปลเรียนผูกเรียนแต่งเนี่ย ภาษาบาลี
โอเค หลวงพ่อไปเรียนปฏิบัติเนี่ย หลวงพ่อเคยไปธุดงค์ที่ไหนบ้างอะฮะ
ก็ไปทั่วประเทศไทยครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไป เรียนรัก เรียนพักรักจำกับท่านมาหมดแหละ <laughs> ตั้งแต่หลวงพ่อพุทธานิโยหลวงตามหาบัวนะฮะ
หลวงพ่อ
หลวงปู่สิมไปมาหมดอ่ะ
หลวง เดี๋ยวต้องถามเรื่องหลวง หลวงพ่อมหาบัว หลวงตามหาบัวก่อน หลวงพ่อปีเสาเคยไปกราบหลวงพ่อ หลวงตามหาบัวด้วย
ใช่ใช่เคยไปอยู่ไปปฏิบัติกับท่านอยู่แม้แต่หลวงปู่ชาหลวงปู่ชาหลวงพ่อพุทธทาสนี่ก็ไปมาหมดอ่ะ
ปฏิบัตินี่ หลวงพ่อพุทธทาสท่านมรณภาพไปนานแล้ว หลวงพ่อปีนเสาไปทันยุคท่านเหรอครับ
ใช่ใช่ก็ไปอาตมาไปตั้งแต่โน้นในยุคที่ยังเป็นสามเณรอยู่นั่นแหละ
อ๋อ สำราญอยู่ ตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสยังมีชีวิตอยู่
อืมก็ก็สี่สิบปีแล้วนะก็สี่สิบปีแล้วนะ
อ๋อ อืม ปัจจุบันหลวงพ่ออายุเท่าไรครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าแล้ว
หลวงพ่อบวชตั้งแต่อายุ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด ปี เคยสึกมารอบหนึ่งไหมครับ หรือว่าตลอดมาไม่เคยสึกเลย
ใช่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  เจอตัวเลขอาถรรพ์นะสิบสามปี
บวชเป็นสามเณรตอนอายุสิบ
บวชครั้งแรกก็สิบนะบวชครั้งแรกก็อยู่ประมาณสิบสามปีบวชครั้งที่ลาสิกขาไปอยู่ทางโลกก็สิบสามปีตอนนี้บวชเข้ามาก็สิบสามปี
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามีโอกาสที่จะสึกรอบนี้เหรอคะ?
<laughs> ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะเจอตัวเลขอาถรรพ์หรือเปล่าจะฝ่าวิกฤตไปได้หรือเปล่า
หลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า หลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อไปธุดงค์เนี่ย พระที่ไปธุดงค์เนี่ย ปกติเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างอะฮะ?
ก็สมาทานธุดงค์สิบสามข้อเช่น ฉันอาหารบิณฑบาตเนี่ยอยู่โคนไม้เป็นวัดฉันอาสนะเดียวเป็นวัดเนี่ยฉันในบาตรเป็นวัดก็นอนกลางแจ้งเป็นวัดอะไรเนี่ยฉันอาสเดียวอาสนะเดียวเป็นวัดฉันแล้วก็ไม่เมื่อเมื่อฉันอิ่มแล้วลุกแล้วก็ไม่ฉันอีกเนี่ยไม่รับโภชนะอาหารอีกอะไรอย่างเงี้ย ข้อวัดเป็น มุ่งเน้นการวิรัตตนเองแล้วก็การตั้งสัจจะอธิษฐาน
หลวงพ่อวันนี้มีดาราอยู่คนหนึ่งเนี่ย ก็คือ ชื่อบิ๊กทองภูมิเนี่ย เขาออกมาแล้วเขาก็ประกาศว่า เขาชอบพอกับเจ้าของร้านเพชรคนหนึ่ง คือคุณชูชัยเนี่ย แล้วก็มีการจูบปากกันโชว์ต่อหน้าสื่อ หลวงพ่อคิดยังไงครับกับการที่อดีตพระเอกเนี่ยกับ เอ่อ กับเจ้าของร้านเพชรที่เป็นแบบว่าเป็น เอ่อ เป็น แอล จี บี ที อะฮะ แล้วก็มีการจูบปากต่อหน้าสาธารณะเนี่ย หลวงพ่อคิดว่ายังไงครับ เหมาะสมไหมครับ?
ก็เป็นเรื่องปกติของสังคมไปแล้วนี่ ไม่ว่าดูหนังดูละครชีวิตจริงก็เห็นเต็มไปหมด มันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
หลวงพ่อรับได้กับเรื่องพวกนี้
มันถือเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ยเราไปปกปิดไม่ได้หรอกนะเราไปปฏิเสธไม่ได้หรอกในเมื่อ เอ่อเป็นสังคมโซเชียลนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดหลักการสอนธรรมะก็คือสอนให้รักษาใจตัวเอง มองเข้ามาในจิตในใจของตนเองเห็นการ สุขทุกข์เห็นการปรุงแต่ง นะฮะสงบหรือวุ่นวายเล่าร้อนนะฮะ ก็แล้วแต่
คือ คือให้มามองที่ตัวเอง อย่าไปมองที่คนอื่น ใช่ไหมครับ?
ก็คือให้เห็นนะมองโลกภายนอกมองออกไปแต่ก็มองให้เห็นเป็นอนิจจังเนี่ยฮะมองให้เห็นเป็นความว่าง เห็นสักแต่ว่าเห็นนะฮะเป็นความว่าง เป็นการรักษาใจตัวเองไม่ให้ สั่นไหวไปตามอารมณ์ไปตามสถานการณ์ตาม อายตนะผัสสะที่มันมากระทบนะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไป เพราะเราไปห้ามไปหยุดไม่ได้
อืม
คนสำหรับคนอื่นนะสำหรับหูฟังตาดูเนี่ยเราห้ามไม่ได้แต่ว่า เราเข้าใจแล้วก็ แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ดูดูจิตดูใจตัวเองให้มันทุกเรื่อง ที่ปรากฏผ่านทางตาทางหูทาง ผัสสะกระทบให้มันผ่านไปเหมือนสายลมแหละ ให้มันผ่านไปโดยเร็ว
โอเคถ้าเห็นอะไร ถ้าเห็นอะไรก็ให้วางเฉย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งอะหลวงพ่อ เกิดเขาเดิน ๆ ไปตามถนนแล้วเห็นว่าสามีของตัวเองเนี่ยจับมือกับเมียน้อยอะครับ หลวงพ่อคิดว่าจะให้คติยังไงกับผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงอะครับ?
ก็เข้าไปพูดคุยดีๆทักทายดีๆตกลงนี้ใครเป็นกรรมสิทธิ์ <laughs> ใครเป็นเจ้าของก็คุยกันดีๆอย่าเอาลมไปหึงไปหวงไป ทำร้ายประทุษร้ายกันในเมื่อมันเป็นไปแล้วมันเสียไปแล้วก็ยอมรับความจริงจะอยู่ต่อจะสานต่อหรือจะเลิกมันก็ อยู่ที่คนสองคนสามคนนั่นแหละ
แต่ว่า พ พูด ไปพูดกันด้วยภาษาดี ๆ อย่าใช้อารมณ์
ก็มันก็ส่วนมากที่มันมีปัญหาก็คือเอาอารมณ์ไปตัดสินนั่นแหละอืม
อืม หลวงพ่อแนะนำให้เมียหลวงใจเย็น ๆ มีสติแล้วไปพูด แล้วถ้าเกิดตอนนั้นมันแบบว่า มัน มัน ลมมันขึ้นหูอะครับ หน้ามันแดงด้วยความโกรธอะครับ หลวงพ่อจะบอกเขายังไงให้เมียหลวงเนี่ยเกิดมีสติขึ้นมาให้ระงับความโกรธเนี่ย มันจะทำวิธีไหนที่จะระงับความโกรธได้อะครับ?
ก็ต้องไปเรียนรู้ธรรมะไง เรียนรู้จากธรรมะเรียนรู้จากการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเรา
เรียนยังไงอะครับ?
ไม่ใช่ตัวตนของเราอืมไม่ใช่สมบัติของเรา
ถ้าไป ถ้าไปเรียนการศึก เรียนในทางปฏิบัติหรือในทางทฤษฎีอะคะ?
ก็ ก็ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติมันอยู่ที่ความเข้าใจปฏิบัติก็เพื่อความเข้าใจทฤษฎีก็เพื่อความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วเราก็ไม่หลงไปติดไปยึดมั่นถือมั่นไง ชีวิตมันจะได้เบาได้สบาย
แต่ตอน แต่ว่าบังเอิญว่าเมียหลวงเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาฝึกธรรมะไม่ทันนะคะเขาไม่เคยไปฝึกมาก่อนนะหลวงพ่อตอนนั้นเขาจะทำยังไงที่เห็นปุ๊บแล้วเกิดแบบว่าโกรธสุดเหวี่ยงเลยอะฮะมันมีธรรมะหรือข้อคิดอันไหนที่มันแบบว่าใช้ได้ทันทีอะฮะเป็นธรรมะด่วนฮะสำหรับผู้หญิงกรณีที่ไปเจอเมียน้อยเนี่ยเดินไปกับสามีของตัวเองอะฮะหลวงพ่อบอกสั้นๆนะฮะมีวิธีสั้นๆไหมฮะที่จะช่วยให้เขามีสติขึ้นมา
ก็อย่างที่บอกง่ายที่สุดเนี่ยนะเขาไม่ใช่ของเรานะเขาไม่ใช่ของเราแล้วนะเขาไปจากเราแล้วก็ปล่อยวางเท่านั้นแหละ
คือ เขาไม่ใช่ของเราแล้วให้ปล่อยวาง
เออก็เขาไปแล้วจะจะให้ทำไงอ่ะใช่ไหมถ้าถ้าของของเรานะถ้าเขายังรักเราเขาก็ต้องอยู่กับเราใช่ไหมจริงไหมล่ะ
จริงครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคิดอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็อาจจะทำให้มีสติขึ้นมาได้เนาะถ้าเขายังรักเราอยู่เขาคงไม่ไปกับคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวาง
ก็มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืมคุณหลวงพ่อตอบอย่างงี้เนี่ยต่อไปเนี่ยอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาถามปรึกษาเรื่องความรักกับหลวงพ่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลวงพ่อคิดยังไงกับการที่เอ่อไม่ได้หาเรื่องไม่ได้หาเรื่องคุณแพรรี่นะครับแต่กำลังจะบอกว่าอย่างกรณีของคุณแพรรี่เนี่ยที่เขาสึกออกมาแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นผู้หญิงอะฮะแล้วก็มีแฟนหลวงพ่อคิดยังไงกับกรณีของคุณแพรรี่อะฮะ
มันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นอ่าทางเดินชีวิตของเขาที่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของเขาอะอืม
เพราะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปต่อว่าคุณแพรรี่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ในคนที่เขาจะต่อว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนั่นแหละ
หือ
ก็เขามีสิทธิ์ที่จะคิด <chuckles> เขามีสิทธิ์จะคิดอย่างอื่นได้ <chuckles> เนี่ยฮะคุณ
หลวงพ่อก็
คุณแพรรี่โดนต่อว่าก็ต้องทำใจแหละอืม
คุณหลวงพ่อกำลังจะบอกว่าแพรรี่หลังจากสึกแล้วเขาจะไปทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณแพรรี่ส่วนคนที่จะมาคอมเมนต์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะมาคอมเมนต์คุณแพรรี่ได้เหมือนกัน
ใช่ ก็ใช่
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
คุณแพรรี่ก็ต้องทำจิตใจให้รับกับการคอมเมนต์ให้ได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ถูกต้องที่สุดเลยแล้วนี่บรรลุธรรมแล้วนะเนี่ยคุณนุบรรลุธรรมแล้วนะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ <chuckles> นี่นี่กำลังจะบอกว่าเออก็ที่สิ่งที่หลวงพ่อพูดก็ถูกนะครับเพราะว่าเอ่อคุณทุกคนก็มีสิทธิ์ของตัวเองเหมือนกันนะครับคุณแพรรี่ก็จะใช้ชีวิตยังไงก็เป็นสิทธิ์ของคุณแพรรี่คุณพ่อชื่นชมคุณแพรรี่เหมือนที่ผมชื่นชมไหมครับว่าคุณแพรรี่เนี่ยหลังจากที่เขาสึกแล้วเนี่ยเขาก็ไปเดินในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นสัมมาอาชีพเขาไปเอ่อไปไลฟ์ขายของโดยเฉพาะทำพวกปลาอินทรีทอดอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เป็นอาชีพที่ที่น่ารักแล้วก็ไลฟ์ขายของเนี่ยคุณพ่อคิดยังไงกับคุณแพรรี่กับการที่เขาไลฟ์ขายปลาอินทรีทอดอะครับ
<laughs> บนเส้นทางอาชีพนะนะเขาก็สามารถที่กระทำเอ่อโดยสุจริตได้ แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เขามองกลับมาในพระพุทธศาสนาเนี่ย เอ่อ บางครั้งก็ดูว่าเหมือนเหมือนเจตนาดีนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็ไปยุยงส่งเสริมปลุกระดมหรือสร้างความ เอ่อเชื่อผิดเห็นผิดเข้าใจผิดต่อพระสงฆ์ต่อพระพุทธศาสนาก็ ก็เป็นห่วงอยู่อันนี้แหละที่ เอ่อประชาชนส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ที่เขาไม่อาจจะยอมรับในพฤติกรรมได้เขาก็ต้องคอมเพลนเขาก็ต้องตำหนิติเตียนไป
สิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ย มัน บางทีมันอาจจะเอารถทัวร์มาหาหลวงพ่อก็ได้นะ
<laughs> จะมีอะไรมันผ่านมาหมดแล้วจอดเต็มไปหมดแล้ว <laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะอืมเราพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอันนี้พูดด้วยความรักด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดีให้สติเขาถ้าเขาระลึกได้ว่าสิ่งที่เขาเคยพูดมาผิดมาจะขอโทษขออภัยก็
อืม เออ
คิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเว้นแต่เขาจะไม่ยอมรับเท่านั้นแหละ
คุณสมปอง หรือว่าอดีตพระสมปองเนี่ย เอ่อ เป็นที่ พูดแบบตรง ๆ อะครับ คือว่าหลังจากที่พระมหาสมปองเนี่ย ท่านเป็นพระที่โด่งดังทางด้านการเทศน์เนี่ย เวลาท่านสึกออกมากลับไป ปรากฏว่า เอ่อ พระสมปองเนี่ย หรือนายสมปองเนี่ยไม่ได้โด่งดัง ก็คือพูดง่าย ๆ คือไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นฆราวาส หลวงพ่อคิดว่าเรื่องอย่างงี้เนี่ย เป็นเรื่องที่คุณสมปองเขาต้องทำใจไหมครับว่า เขาสึกออกมาแล้วเขาไม่ดังเท่ากับตอนที่สมัยที่เป็นพระ
อืมก็อาตมาเนี่ยเคยนั่งคุยกับเขา เขาบอกเออทำไม
กับคุณสมปอง
ทำไม พระสมปองวันนั้นน่ะ โหมีคิวนิมนต์งานเยอะเนี่ยวันหนึ่งเช้าสายบ่ายเที่ยงไม่มีเวลาพักผ่อนท่านท่านอ่าเอาพลังไหนมา เดินทางมาเทศน์มาสอน แล้วใช้เขาเรียกว่าพลังงานส่วนไหนเขาบอกว่า เขาก็บอกว่า เอ่อตัวเองก็หลับในรถแล้วก็ในระหว่างเดินทางแล้วก็ เอ่อทำหน้าที่ ในแต่ ในแต่ละงานให้มันได้ดีที่สุด ที่เราคือเจตนาเราถามก็คือว่าคุณบรรลุธรรมคุณธรรมพิเศษข้อไหนหรือไม่
ครับ
นะฮะเขาก็บอกเขาไม่ได้มีคุณธรรมพิเศษข้อไหนแต่ว่าลักษณะธรรมะที่เขาสอนเนี่ยเป็นลักษณะเอ่ออะไรเขาจะจำมาพูดอ่ะ
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมเออจำมาพูดดังนั้น
ครับ
เอ่อ เวลาที่เขาเปลี่ยนสถานภาพไป บางทีเขาก็น่าจะยังทำใจไม่ได้หรือยัง เอ่อแสดงบทบาท เข้าไม่ถึงบทบาทในในบทบาทแต่ละสถานะ ในการเป็นฆราวาสได้อะไรเงี้ยนะคิดว่านะนะ
อือฮึ
คือหมายเรียกว่าคนเคยเด่นเคยดังคนเคยยอมรับนับถือสุดท้าย
ครับ
ไปอยู่ฆราวาสแล้วเนี่ยเราเมื่อเรา จมไม่ลงอ่ะวางตัวไม่ถูกกับบทบาทเนี่ยมันก็เลย สะดุดไปไง จริงๆอ่ะ
อืม
เออจริงๆน่ะก้าวเริ่มก้าวเริ่มแรกที่เขาไปเนี่ยมีแรงหนุนแรงสนับสนุนแรงเสริมส่งเขาเยอะเหมือนกันแต่ว่า เขาก้าวพลาดเนี่ยฮะเขาก็เลยเขาก็เลย drop ไป
อือฮึ เอ่อ เรื่องราวของคุณสมปองเนี่ย มันจะ ถ้าเปรียบกับ เอ่อ ทาง พุทธศาสนาเนี่ย มันเข้ากับกฎของไตรลักษณ์ไหมครับ พระอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับว่า มันเป็นเรื่องของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็คือความดังเนี่ยไม่มีอยู่จริง ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่กับแน่นอน วันหนึ่งความดังมันมาแล้วมันก็ผ่านไป วันหนึ่งความมีชื่อเสียงผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นวันที่เรามีชื่อเสียงเราก็อย่าประมาท วันที่เราไม่มีชื่อเสียงเราก็ต้องประคองจิตใจเราไม่ให้ดิ่งลงไป เรื่องนี้มันพอ มันพอจะ เรื่องราวของคุณสมปองเนี่ยพอจะบอกกับเราในเรื่องนี้ได้ไหมครับ?
เป็นท่านเป็นนักเทศน์นักสอนท่านก็ต้องเข้าใจโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์เนี่ยมีนินทามีสรรเสริญ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาของโลกเนี่ย เนี่ยธรรมะมันก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงอย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็น
อืม
นักธุรกิจมาพ่อค้า ทหารตำรวจ มันมันก็อยู่ในโลกธรรมแปดด้วยกันทั้งหมดแหละ
เพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตของอดีตพระสมปองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจโลกธรรมแปด ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ท่านมาเป็นฆราวาสแล้วเนี่ย ท่านก็เจอบททดสอบของจริงในสิ่งที่ท่านเคยเทศน์เคยสอนคนว่าเวลามันมากระทบกับตัวเองเนี่ย ท่านจะประคองชีวิตจิตใจของตัวเองยังไงไม่ให้จมดิ่งลงไป เอ่อ หลวงพ่อปีนเสามีอะไรจะแนะนำอดีตพระสมปองไหมครับ?
วันนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยวันนี้เขาก็เข้าใจชีวิตแล้วก็ เดินไปตามบทบาทวิถีเนี่ยฆราวาส ก็เห็น เมื่อเขาเข้าใจเมื่อเขาวางตัววางตนวางอารมณ์ความคิดได้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานภาพแล้วเขาก็ ก้าวเดินเริ่มต้นนับหนึ่ง นับสองนับสามเติบโตไปเรื่อยๆแหละ
อืม
อย่างน้อยเขาก็มีชีวิตที่มีความสุขความสำเร็จในทางฆราวาสเนี่ยก็ก็โอเคแล้วนี่
กำลังจะแต่งงานด้วย
เขามีแนวโน้มดีขึ้นนะมาว่าเขามีแนวโน้มดีขึ้นนะ
อะฮะ ผมก็ว่าอดีตพระสมปองก็มีแนวโน้มดีขึ้น เพราะว่าหลังจาก หลังจากที่ท่านออกมาบ้าคลั่งไลฟ์ ทวิตอะฮะ และเฟซตลอดเวลา ตอนนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็กำลังจะแต่งงานนะคะ ก็ถือว่าก็จะมีชีวิตใหม่ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็น
<laughs>
เอ่อ ลูกศิษย์ของพระมหาสมปองนะ เคยรู้ เคยนิมนต์ท่านมาออกรายการทีวีหลายต่อหลายครั้ง ก็เห็น เอ่อ วิถีชีวิตของอดีตพระสมปองเนี่ยตั้งแต่ยุครุ่งเรืองจนมาถึงในยุคที่ท่านค่อนข้างจะชื่อเสียงหายไปหลังจากที่มาเป็นฆราวาสนะฮะ ก็ให้กำลังใจอดีตพระสมปองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็บอกว่าความมีชื่อเสียงเนี่ยท่านจะกลับคืนมา อาจจะไม่ได้กลับคืนมาในฐานะของ เอ่อ ความเป็นพระนักเทศน์ อาจจะกลับคืนมาในรูปของนักธุรกิจ หรืออาจกลับคืนมาในรูปของการเป็นดารา การเป็นพิธีกร หรือการทำอาชีพใหม่ของ เอ่อ อดีตพระสมปองนี่ที่เจริญรุ่งเรือง ความรุ่งเรืองมันกลับมา อาจไม่ อ่า มันอาจจะไม่ได้กลับมาในรูปแบบเดิมๆ แต่กลับมาในรูปแบบใหม่ๆ ก็รอวัน แล้วก็ให้กำลังใจอดีตพระสมปองที่จะ จะมาชีวิตที่เฟื่องฟูนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ ท่านชื่อเสียงหายแล้วก็ให้กำลังใจ วันที่ท่านจะกลับมาแล้วก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็เวลคัมท่านนะครับ ท้ายสุดนี้
มันมี มันมีสิ่งหนึ่ง
ครับ
ต้องยอมต้องยอมยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ท่านเทศสอนคนมาทั่วบ้านทั่วเมืองนะลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมือง ทุกคนให้กำลังใจ เขานะ อาตมาเชื่อเช่นนั้นนะคือด้วยกุศลด้วยความดีที่เขาทำเนี่ยตลอดเวลาที่เขาอยู่ในเพศบรรพชิตอ่ะ อาตมาว่าเขาไปอยู่ที่ไหนก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะวันหนึ่งเขาก็จะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นไปแหละ เชื่อเช่นนั้นนะ
ครับ
ถ้าเขาเข้าใจแล้วก็
ผมก็เชื่อที่
เดินเดินเดินต่อไปก้าวต่อไปกับชีวิต
ครับ ขอตบมือให้ท่านนะครับ ผมว่าทุกคนก็คิดเหมือนกับหลวงพ่อปีนเสานะ ให้กำลังใจพระสม อดีตพระสมปองนะครับ ว่าท่านจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ย ท่านกำลังเจอบททดสอบของชีวิตนะฮะ หลังจากที่สอนคนมาเรื่อยๆ แต่วันนี้ก็เจอของจริงนะฮะ ผมคิดว่าอดีตพระสมปองท่านผ่านได้แน่นอน แล้วก็น่าจะเจอทางที่สดใสมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพระปีนเสานะครับ ที่มาให้ข้อความคิดเรื่องความรู้เรื่องธรรมะ เราอยากเห็น เอ่อ หลวงพ่อปีนเสาจากใจจริงนะครับ ว่าท่านจะได้ออกมาสอนและให้คติคนด้วยคำที่มันง่ายๆอย่างนี้ฮะ เพราะว่าผมเชื่ออย่างเหลือเกินว่า เอ่อ พระปีนเสาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยน่าจะเป็นพระที่ดีอันหนึ่ง แต่ว่าอาจจะที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่ไปกระทบกระทั่ง แล้วก็ทำให้ท่านหรือแม้กระทั่งโซเชียลเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนของจริงที่เจอมา วันนี้ เอ่อ มีหลายคนเขาบอกว่าเมื่อไหร่พระปีนเสาจะสึกสักที ผมว่าไม่ต้องสึกหรอกนะครับ มีอะไรที่
<laughs>
มีอะไรที่ เอ่อ หลวงพ่ออยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะชอบท่าน แล้วก็โจมตีท่านว่าวันนี้ท่านเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ยังไง ให้หลวงพ่อได้พูดกับ กับคนที่ไม่ค่อยชอบท่านนะครับ
อาตมายังเป็นพระปีนเสาเนี่ยองค์เดิม เอ่อที่ยังมุ่งมั่นในการพูดความจริงกับสังคมนะฮะที่มันมีปัญหานะฮะความไม่รู้ไม่เข้าใจต่อหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาแล้วก็ความขัดแย้งแล้วก็การ ใส่ร้ายโจมตีบิดเบือนนะฮะทำให้สังคมมีความขัดแย้งแตกแยกทุกมิตินะฮะทั้งด้านศาสนาสังคมเศรษฐกิจการเมือง อาตมาว่าอาตมามองชีวิตนะฮะมอง ทุกมุมเมนต์ของสังคมเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมะการเมือง เราก็เรียกร้องให้นักการเมืองมีธรรมะข้าราชการเราก็เรียกร้องให้ข้าราชการมีธรรมะแม้แต่สังคมเศรษฐกิจ นะฮะก็ก็ต้องการคุณธรรมศีลธรรม ฉะนั้นเมื่อมันมีปัญหาปรากฏชัดเจนเกิดขึ้นกับสังคมอาตมาในฐานะเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ นะฮะ เอ่อเคยมีความทุกข์ จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อาศัยธรรมะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเยียวยาหัวใจรักษาจิตใจให้มีความสุขให้ผ่องใส เอ่อเมื่อเราเห็นประโยชน์จากธรรมะ ที่เราได้มันยิ่งใหญ่ เราจึงต้องประกาศให้ สังคม ได้รับรู้ได้ประโยชน์ด้วยการนำเสนอ Buddhism Knowledge Center คือศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้องนำไปสู่การแก้ปัญหาทางสังคมฉะนั้นใครจะมาด่ามาว่าจะโจมตีจะมาทำร้ายจะประทุษร้ายนะฮะ อาตมาก็ไม่ได้มีปัญหาอาตมา ยินดี จะต่อสู้นะฮะเพื่อเอาธรรมะเอาความดีงาม ไปเยียวยาจิตใจของสังคมที่โหดร้ายหรือที่ ไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาตมายังสู้ต่อไปนะฮะแล้วก็ยังมุ่งมั่นที่จะผลักดัน
ครับ โอ
center
โอเคครับหลวงพ่อ
เพื่อเพื่อประโยชน์แก่สังคม
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนมัสการหลวงพ่อปีเสานะครับ
บุญรักษา
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการถามได้จัญนะครับ อยากให้ทุกคนมีธรรมะนะครับ ใช้ธรรมะและปฏิบัติธรรมะในชีวิตประจำวัน เพื่อที่เราจะได้มีทุกข์น้อยลง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ ติดตามถามได้จัญได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ